เฮ้ยท็อป ดูยายคนนั้นดิ มีอะไรติดที่ก้นเขาปะวะ
ไหน ยายปวดขี้ไม่มีที่ระบาย ได้
ยายปวดขี้
โอ้ยใครโทรมาอีกเนี่ยเดี๋ยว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 โอ้ยของก็หนัก โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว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 ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหล ใกล้ถึงบ้านแล้ว โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกัน หนักก็หนัก โอ้ย ทำไมเย็นเย็น เฮ้ย เฮ้ย ดีนะที่ไม่ใช่ขี้หมาน่ะ ว้าย อุ๊ยเอาไงดีเนี่ย
เฮ้ยท็อป ดูยายคนนั้นดิ มีอะไรติดที่ก้นเขาปะวะ
ไหน อะไรอ่ะไม่ตลกว่ะหยิบสักขึ้นมาถ่ายมา
เฮ้ยจะดีเหรอ
ป้าแกแม่ง
แกดูดิ
เฮ้ยโพสเลยดิ
ดีเหรอ
เออโพสเลย
แคปชั่นอะไรดีอะ
ยายปวดขี้ไม่มีที่ระบาย ได้
ยายปวดขี้
บ่ายโมงแล้ว เมื่อไหร่จะมากันสักที ช้าจริงเลยพวกนี้ อ้าวมากันละ
ฟ้าไปเร็วๆหน่อยสิ
เมื่อจะแย่แล้ว
รู้แล้วรู้แล้วมาช้าแล้วยังจะบ่นอีก
เร็วๆเลยเร็วๆเลย โอ้ยอากาศข้างนอกอย่างร้อนเลยอ่ะ
เออ ใช่ ไปยืนแป๊บเดียวดูดิ แขนดำหมดเลยอะ
เวอร์ แล้วทำไมมาช้าเนี่ย นัดเที่ยงนะมาสบายเชีย
ก็เมื่อกี้ไปเจอยายคนนึงมา มีอะไรติดที่ก้นเขาก็ไม่รู้อะเห็นแล้วแบบอีเหมือนขี้เลยอะ
พวกเราก็เลยถ่ายคลิปมาเว้ยฮาดี
ถ่ายทำไมวะแกสงสารเขา
แกต้องดูฮาจริง
อ่ะที่แกแชร์ลงเฟซเหรอ
ใช่ นี่ แกเอาไปดูเลย ห้องน้ำก็มีไม่ยอมไปเข้า
อาจไม่ใช่อย่างที่แกเห็นก็ได้
อ้าวฟ้าพาเพื่อนมาบ้านเหรอ
สวัสดีครับ
จ้าตามสบายนะเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวก่อน
ฟ้า นั่นแม่ฟ้าเหรอ
อืม แม่ฉัน
เฮ้ยเราไม่รู้จริงๆว่าเป็นแม่ฟ้า
อืมแก เดี๋ยวเราลบคลิปให้นะ
ลบแล้วไงอ่ะ ไม่รู้คนดูคนแชร์ไปตั้งเท่าไหร่ละ
เอาน่าเดี๋ยวเขาก็ลืม
เออ ใช่ เดี๋ยวคนก็ลืม แต่คนที่โดนอ่ะเขาไม่ลืมไง คิดสักนิดดิก่อนจะแชร์อะไรไปอ่ะ ว่าคนที่โดนอ่ะเขาจะรู้สึกยังไง ไม่ใช่เอาแต่ตัวเองสนุก
เราขอโทษนะ
เราก็ขอโทษ